ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ลูกอธิษฐานขอพระเจ้าชำระชีวิตของพวกเรา ในการที่เราเข้ามาอ่านพระวจนะคำของพระองค์พระวจนะของพระองค์นั้น เป็นน้ำที่ชำระชีวิตชำระจิตใจและเปลี่ยนแปลงท่าทีในใจของเราได้เราเข้ามาเพื่อที่จะเรียนรู้และรับหลักการความจริงของพระองค์ที่จะเป็นเหตุให้ชีวิตของเรานั้นเติบโตและจำเริญขึ้นในทางของพระองค์เราจึงอธิษฐานถ่อมใจ ลงในเช้าวันนี้ที่จะรับฟังและเรียนรู้จากพระคำของพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะ เจิมพวกเราให้มีความเข้าใจเปิดหูเปิดตาเปิดใจฝ่ายวิญญาณของเราและให้เราได้ยินพระสุรเสียงที่พระองค์จะตรัสและสอนกับพวกเราแต่ละคนเป็นการส่วนตัวด้วยเราอธิษฐานขอมอบเวลานี้ที่พระองค์จะทรงสอนเราไว้กับในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระธรรมมัทธิวบทที่5ข้อ11เมื่อเขาจะติเตียนข่มเหงและนินทาว่าร้ายท่านทั้งหลายเป็นความเท็จเพราะเราท่านก็เป็นสุข จงชื่นชมยินดีเพราะว่าบำเหน็จของท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์ เพราะเขาได้ข่มเหงผู้เผยพระวจนะทั้งหลายที่อยู่ก่อนท่านเหมือนกัน นะพระคัมภีร์วันนี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าก็ พระองค์ก็สอนตรงๆนะว่าวันนี้ถ้าหากว่าเรา ได้ทำตามสิ่งที่เป็นแผนการสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยหรือในการที่เราดำเนินชีวิต ติดตาม พระเจ้าติดตามพระเยซูแล้วเนี่ยแล้วถูกผู้คนเข้าใจผิดนะถูกผู้คน ต่อว่าถูกผู้คน ข่มเหงหรือว่าอาจจะพูดไม่ดีกับเราหรือไปพูด ลับหลังเรานินทาเรา ในทางที่ไม่ดีนะครับซึ่งบางครั้งเรา มันไม่ใช่ความจริงด้วยนะครับแต่ว่า เราก็กลับกลายเป็นว่าถูกพูดในทางที่ไม่ดีนะครับแล้วแน่นอนว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าไม่พอใจรู้สึก โกรธหรืออาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกขมขื่นนะครับอย่างไรก็ดีนะครับวันนี้ ให้เราจำพระคัมภีร์ข้อนี้เอาไว้นะครับว่าพระเจ้าบอกว่าให้เรามีความชื่นชมยินดีเถอะเพราะเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรพระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าบำเหน็จของท่านก็มีบริบูรณ์ในสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าอย่างนั้นวันนี้เราต้องเปลี่ยนท่าทีแล้วนะครับวันนี้ถ้าหากเรา มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำคือการดำเนินติดตามพระคริสต์สิ่งที่เราทำคือการที่เรามาเป็นสาวกแล้วเดินตามทำตามในสิ่งที่พระเจ้าสอนเราแล้วผู้คนจะมองว่าเราโง่มองว่าเราบ้า มองว่าเรา เห็นแก่ตัวมองแล้วว่าเราทิ้งครอบครัวมองว่าเรา ไม่เชื่อฟังมองว่าเรากบฏอะไรก็ตามนะฮะเราให้เรามีความชื่นชมยินดีนะครับเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าบำเหน็จนั้นก็บริบูรณ์ในสวรรค์นะครับให้เราเปลี่ยนท่าทีความคิดนะแทนพอเราได้ยินเรื่องราวไม่ดีหรือคำพูดไม่ดีเนี่ยแทนที่จะโกรธเขานะเราก็ ให้เรานึกใหม่แทนว่าขอบคุณเขาแทนนะเพราะว่าเขากำลังเพิ่มเติมบำเหน็จรางวัลให้กับเรานะครับพระคัมภีร์บอกไว้ว่านี่แหละเมื่อเราถูกข่มเหงนินทาเนี่ยนะฮะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรมแล้วก็ทรงให้นะครับเมื่อเราถูกข่มเหงเมื่อเราถูก ว่าร้ายนินทาโดยที่ไม่ได้เป็นความจริงนะครับพระองค์ ทรงนับทรงจดจำสิ่งเหล่านี้นะครับแล้วพระองค์ไม่ได้ว่าจดจำแล้วเพื่อที่จะไป ทำร้ายหรือว่าไปทำอะไรไม่ดีกับคนเหล่านั้นนะพระเจ้าไม่ใช่เป็นพระเจ้า ผู้กระทำการร้ายแต่พระองค์ทรงเป็นความรักนะฮะพระองค์ก็ทรงรักคนเหล่านั้นที่เขาอาจจะไม่เข้าใจความจริงนะที่เขาอาจจะยังวันนี้ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคืออะไรนะครับพระองค์ทรงรักคนเหล่านั้นแต่พระองค์ก็ทรงยุติธรรมกับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเอง ในการที่เราถูก ติฉินนินทาในการที่ถูกข่มเหงถูกติเตียนถูกว่าร้ายต่างๆเนี่ยพระเจ้าก็ทรงนับสิ่งเหล่านั้นให้เป็นเหมือนการทนทุกข์ที่เราได้ทนทุกข์เพื่อพระนามของพระองค์นะครับและพระองค์ก็ทรงมีรางวัลให้กับการที่เราต้องทนทุกข์หรือการที่เราต้องได้รับในความ อยุติธรรมในความเข้าใจผิดในคำ ติฉินนินทาต่างๆเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองให้เรามีความเข้าใจอย่างนี้ว่านี่นะไม่ใช่เป็นแค่ คำปลอบใจตัวเองไม่ใช่คำ ที่เราพูดเพื่อทำให้เรามีกำลังใจนะฮะแต่เราเชื่อว่าพระวจนะคำทุกตอนเนี่ยคือความจริงนะครับเพราะฉะนั้นเองเมื่อพระวจนะคำทุกตอนเป็นความจริงและพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงกระทำในสิ่งที่พระองค์พูดเพราะฉะนั้นเองเมื่อเราถูก ว่าร้ายนะครับเมื่อเราถูก นินทาเมื่อเราถูก ผู้คนพูดไม่ดีใส่นะครับเพราะเหตุที่เราดำเนินชีวิตตามพระเจ้าเพราะเหตุที่เราทำตามในสิ่งที่พระองค์บอกให้เราทำก็ให้เรามีความชื่นชมยินดีนะครับเพราะว่าเรารู้เลยว่ารางวัลบำเหน็จของเรานั้นกำลังถูกเพิ่มเติมให้นะเหมือนคิดซะว่าเหมือนเขากำลังโอนเงินเข้าบัญชีสวรรค์ให้กับเรานะเวลาที่เขาว่าเรานะครับแล้วเราก็จะมีความชื่นชมยินดีได้จริงๆนะครับเอเมนไหมครับ เรารู้ว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยบอกเราไว้ว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเมื่อเราดำเนินตามพระเจ้าเนี่ยคนในโลกเขาก็มองว่าเราโง่บ้างมองว่าเราบ้าบ้างนะครับแถมบางครั้งครอบครัวญาติพี่น้องก็ปฏิเสธเราบ้างนะครับหรือว่าแม้กระทั่งในกลุ่มผู้เชื่อเองบางครั้งก็อาจจะมีความไม่เข้าใจหรือก็ว่ากล่าวว่าร้ายเราบ้างนะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ดีนะครับเรามั่นใจได้ว่าบำเหน็จรางวัลนั้นมีอยู่เต็มบริบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นให้เราชื่นชมยินดีเถิดไม่ว่าเราจะเผชิญ คำว่าร้ายหรือคำพูดว่ากล่าวยังไงไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับเอเมนไหมครับ ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เรารู้ว่าบรรดาผู้รับใช้ผู้เผยพระวจนะ และแม้กระทั่งพระเยซูคริสต์เองนั้นก็ได้ทรงถูกข่มเหงหรือทรงถูก นินทาว่าร้ายเพราะเหตุที่พระองค์ได้ทรงกระทำตามแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจึงขอบพระคุณพระองค์สำหรับการ ข่มเหงการติฉินติเตียนการนินทาว่าร้าย ที่เราเคยได้รับหรืออาจจะได้รับต่อไปในอนาคต นั้นเป็นความเท็จต่างๆพระองค์เจ้าข้าที่เรารู้ว่าแม้เราจะถูกกระทำ โดยที่เราอาจจะไม่ได้เป็น โดยที่เรานั้นอาจจะไม่ได้สมควรที่จะต้องรับกับสิ่งเหล่านั้นแต่เราก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าเราก็กำลังเดินอยู่ในทางอยู่ในวิถีที่คนของพระองค์ที่ผู้เผยพระวจนะหรือแม้กระทั่งพระองค์เองนั้นได้รับมาเราขอบพระคุณพระองค์แม้การทุกข์ยากนี้อาจจะไม่ถึงกับการทุกข์ทรมานเทียบเท่ากับการที่ต้องถูกโบยตีและการตรึงที่กางเขนแต่เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่เราได้มีส่วนในการทนทุกข์เพื่อพระคริสต์เพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์เราจึงมีความยินดีที่เราได้กระทำตามสิ่งที่พระองค์อยากให้เราทำแม้อาจจะถูกเข้าใจผิดจากคนรอบข้างแม้อาจจะถูกปฏิเสธจากคนที่เคยเป็นเพื่อนจากคนที่เคยเป็นครอบครัวแต่เราก็มีความยินดี เพราะเรารู้ว่าบำเหน็จของพระองค์นั้นมีให้กับเราอย่างบริบูรณ์ในสวรรค์ เราจึงขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำในวันนี้ที่ได้หนุนจิตชูใจพวกเราทุกคนให้มีความมั่นคงในการเดินติดตามพระองค์ในการกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์และที่สำคัญคือให้เรามีความชื่นชมยินดีในการที่เราจะรักษาหัวใจที่มีความชื่นชมยินดีและมีความ ใจที่มีสันติสุขอยู่เสมอไม่ว่าสิ่งใดที่เราได้เผชิญเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าลูกจึงอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน